สวัสดีครับพบกับ iSalaryman นะครับกับรายการติดตามหุ้นลุ้นไปต่อประจำวันอังคารที่ 21 กันยายน 2021 นะครับเจอกันแบบนี้หลังตลาดปิดนะครับเอาหุ้นเพื่อนๆมาติดตามกันต่อนะครับว่าแต่ละตัวเป็นอย่างไรบ้างด้วยตลาดวันนี้ครับเช้า ยังหลุด 1,600 บ่ายครับกลับไปจะไป 1620 นะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะแต่ละตัวเป็นอย่างไรอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube iSalaryman ให้ด้วยนะครับ ISALARYMAN iSalaryman และใครสนใจอยากสนับสนุนช่องนะครับก็สมัครสมาชิกรายเดือนได้ที่ช่อง YouTube นะครับปุ่มอยู่ข้างๆกันนะครับแล้วก็ เตรียมรับคอนเทนต์พิเศษนะครับติดตามหุ้นของเพื่อนๆแล้วก็ติดตามหุ้นของ iSalaryman จะพิเศษมาให้ <laughs> นะครับลองดูนะครับใครอยากจะสนับสนุนให้ผมไลฟ์แบบนี้ไปนานๆก็ สมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวแรก KBank ก่อน ดูสิครับว่าเป็นอย่างไรใช้ time frame 60 นะครับ ประเด็นคือเนี่ยฮะที่ร่วงลงไปแล้วกลับขึ้นมา เหมือนจะกลับขึ้นมาเล่นได้อยู่นะครับขออีกพรุ่งนี้อีกวันได้ไหมขึ้นมายืนเหนือ 121.5 ให้ได้ครับมาเล่นโซนนี้ก็ยังพอมีแบบว่า จะกลับมานะครับเพื่อจะมีความหวังไป124นะครับแต่ถ้าแท่งถัดไปนะครับ 121.5 ไม่ผ่านแล้วลงมามันจะกลายเป็นว่าการเด้งขึ้นมาเนี่ยเด้งเพื่อลงต่อเอาแบบเนี้ยครับเนี่ยเด้งแล้วนิ่งๆแล้วก็ยกขึ้นมาเอาท่านี้ครับแบบนี้นะครับอดีตเขาก็เคยทำให้ดูเนาะทำแบบนี้นะครับ <laughs> จะได้กลับมาใช่ไหมธนาคารตัวถัดไปลองดูธนาคารอีกหน่อย BBL ครับ BBL ทรงเป็นยังไง เนี่ยกลับมาโซนเดิมนะครับโอเคสวยงามแล้วก็ขึ้นมาประคองอยู่เหนือเส้น EMA พวกนี้ฮะโอ้ยแล้วจะไปเลยพี่เขาจะไปเลยอ่ะเห็นป่ะเท่าไหร่ฮะ115ชนแล้วไม่ผ่านนะมาปิด114อ่ะพรุ่งนี้ก็ลุ้นต่อไปนะครับหรือจะย่อจะพักก็ขอให้บริเวณนี้ครับ113นะครับ 112.5 พอนะครับเอาแค่นี้พอเนาะจะได้กลับขึ้นมาเล่นต่อได้ ขอดูอีกสักตัวหนึ่ง SCB ล่ะนะครับ SCB เฮ้ยเขา สุดจริงนะตัวนี้นะครับตอนขึ้นก็ขึ้นแบบสวยงามนะฮะเนี่ยฮะลงมาพักพยายามจะขึ้นอยู่นะครับพยายามจะขึ้นอยู่สองแล้วนี่หย่อนลงมาครับแนวนี้ฮะ 101.5 นะครับแล้วหลังจากนั้นดีดขึ้นไปสวยๆเลยนะครับ ดีดจนเส้นอะไรนะ EMA ตามไม่ทันคิดดูแล้วกัน <laughs> นะก็แนวนี้ครับ 107.5 ก็จะตื้อๆนะเนี่ยครับ 107.5 108 ก็ต้องลองดูครับจะทดสอบจะทะลุผ่านได้ไหมมีแนวเดิมอยู่ 108.5 นะครับสำหรับ SCB แต่ถ้าไม่ไหวอ่อนแรงก็ลงมาพักได้เต็มที่ก็ 105 พอนะครับแล้วก็เด้งกลับนะครับสำหรับ SCB Volume เข้าอยู่นะครับถัดไปนะครับ ไปดู InTouch บ้างครับยังโอเคไหมกลับมาหรือยังนะครับลุ้นไปต่อไหวไหม ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ได้อยู่ ก็นิ่งๆฮะอย่างน้อยการนิ่งๆเนี่ยพยายามอยู่ครับมีความตั้งใจนะครับเอาไปเต็ม10 <laughs> ขึ้นไปอยู่นะ 83.5 เอาลงมาพักเนี่ยฮะขอเนี่ยฮะขึ้นไปฮะทะลุ 83.75 ให้ได้แจม นะครับเนี่ยยังไม่ผ่านนะนิ่งๆแช่ๆอยู่พักเหนื่อยอยู่นะครับ MACD ช่วยไหมเฮ้ยก็ได้อยู่นะครับเอานะครับ ขอกำลังเสริมแล้วดันขึ้นไปให้ได้ตรงนี้มีกองกำลังเสริมอยู่แต่ซุ่มเงียบอยู่ยังไม่ผ่านนะครับอ่ะอีกรอบหนึ่งแล้วก็ทะลุให้ได้สำหรับ InTouch นะครับถัดไปนะครับ JMart ยังไปต่อไหม ขอดูหน่อย JMart JMart มาอยู่แต่รู้สึก MACD มันทำไมเตี้ยลงเตี้ยลงนะครับราคานี้กลับพยายามจะเท่ากันหรือจะไปขึ้นอ่ะก็ต้องดูฮะ ไอ้รอบเนี้ยรอบที่3แล้วนะครับแนว44บาทนะยังไม่ผ่านนะครับ 44.5 คือไฮเดิมนะสมัยนี้ฮะก็โซนๆเนี่ยผมขอปรับเลยแล้วกันเพราะว่าล่าสุดรู้สึกว่า 44 ไม่ผ่านสักทีนะครับก็ถ้าไม่ผ่านก็เต็มที่นะเต็มที่ แนวนี้นะครับ 42.25 แล้วก็ยื่นอุทธรณ์สุดๆ 41.75 นะครับถ้าจะ drop ลงมานะครับรบกวนช่วยทะลุขึ้นไปนะครับถ้าไม่ไหวนี่ลงมาตั้งหลักข้างล่างก่อนนะครับ อาจจะลึกได้เอาถ้ามองแบบ worst case สุดๆ 40.5 เลยนะโอ้โห นะครับ ภาพรวมยังเป็นขาขึ้นอยู่เห็นไหมฮะเนี่ยนะครับตรงเนี้ยกลับขึ้นมาสวย ถัดไปนะ RBF บ้าง RBF วันนี้ ดีงามครับสวยงามครับ MACD ขึ้นต่อนะครับนี่ครับพัก แล้วก็ไม่ผ่านนะฮะ 20.3 รอบนี้จัดมาพร้อมวอลลุ่มทะลุขึ้นเรียบร้อย 20.4 20.4 ไม่พอ 20.9 ไม่เอาไป 21.2 อ้าว เยอะไปหน่อย <laughs> ถอยมา พลังหมดลงมา 20.7 อ่ะพักบริเวณนี้อ่ะแล้วก็ว่ากันฮะ ดีดมาแรงๆนี้อ่ะลงมา 20.7 แล้วเด้งหรือจะมาแนวนี้ก็ได้ 20.4 นะครับแล้วก็ค่อยเด้งก็ได้นะครับสำหรับ RBF ก็ถือว่าทรงสวยงามนะครับขึ้นมาแล้วก็ อันนี้เสียไปหน่อย แต่ก็กลับฟื้นมาได้อย่างเงี้ยโอเคนะครับ ก็ลุ้นไปต่อ ภารกิจเราอยู่ข้างบนเนี่ยครับเนี่ยฮะ ตรงนี้นะครับ ถัดไปครับหุ้นยูครับ หุ้นยูคุยกันตอนหุ้นบ่ายนี้พี่ว่าไงไปแล้วดูซิว่าตอนจบของวันเป็นยังไงครับ โอ้ นิ่งๆ ออกข้างออกข้างอยู่นะ ออกทะเลนะฮะ ไปเที่ยวทะเล ออกทะเล ก็ยังอยู่รันเวย์อยู่นะครับ อาจจะไม่ค่อยชันเหมือนแบบนี้เท่าไหร่ฮะ จะออกข้างๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ายังรักษาระดับได้นะครับ รักษาระดับได้อย่าหลุด 1.8 โอเคไหมอย่างที่คุยไป อย่าหลุด 1.8 และต้องทะลุ 1.9 ทะลุ 1.9 ได้จะดีงามฮะ มันสนับสนุนการวิ่งขึ้นต่อนะครับ MACD ก็มานะครับ ก็หวังว่าจะทะลุ 1.9 ได้ในเร็ววันนะครับ แต่ถ้าผิดพลาดทางเทคนิคลงได้ไหมลงได้ฮะ อย่าหลุด 1.8 ลงได้ก็ถึง 1.72 นะครับ เดี๋ยวมาว่ากันอีกที ตอนเนี้ยกลางๆอยู่ กลางๆอยู่ Inset นี้ก็ follow up มา โอ้ยสวยงามมากนะครับเนี่ยครับ ตรงเนี้ยฮะ ค่อยๆฮะ ยังอยู่ในรันเวย์ครับ และท้ายสุดสุดท้ายครับ เกือบทำหลุดนะ เนาะ ลงไปแล้ว จริงๆลงไปแล้วแหละ แล้วยกกลับมาได้ครับ ตั้งหลักได้แล้ว ไม่รอครับ ตอนบ่ายไปเลยครับ ปุ้งปุ้งปุ้ง โอ้โห หายเลย หายเลย หายไปเลยไหม หายไปเลย <laughs> อทำไฮไปเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น Inset สวยงามครับ ก็ ตอนนี้ก็ทำไฮไว้ที่ 8.75 นะครับ ก็ดูวันถัดไปครับ จะทะลุต่อไหมหรือย่อหรือพักก็จะลงมาแนวๆเนี้ย845 หรือบริเวณ 8.3 ก็ได้นะครับ นี่ครับ วางไว้ก่อน วางไว้ให้ก่อนนะครับ เพื่อแรงหมดตกลงมาจะได้มีจุด stop ได้นะครับ ถัดไปนะครับ TCC ครับ ว่ากันต่อ TCC นี่ก็ ไม่ธรรมดานะฮะ ยังเดินหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง โหลิง3ลิงแล้วทำไฮแล้วล่วงมา นี่คิดว่าจบนะ ไม่จบครับ นี่ก็เป็นอีก case study หนึ่งให้เห็นนะว่าฉันลิงมาแล้วเฮ้ยฉันพร้อมไปต่อไว้ของเขาแรง และกลับฟื้นกลับมาได้แล้วทำ high ใหม่เนี่ยสุดจริง ตรงนี้พักนะฮะแล้วไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้นก็กระดึบไปเรื่อยๆฮะ จุด stop ก็อย่าหลุด 1.31 นะครับ จริงๆก็มันใกล้ไปเหมือนกันเนาะเนี่ย 1.31 1.2 24 มา EMA 15 ก็ได้ ตอนนี้ EMA 5 เลี้ยงอยู่ก็ไปเรื่อยๆได้นะครับสำหรับ TCC ถัดไปครับ VPO จบหรือยัง ลุ้นไปต่อได้ไหม VPO ไม่จบนะฮะ <laughs> ยังไม่จบ ค่อยๆลำเลียงค่อยๆลำเลียงฮะแนว 2.2.1 ยกขึ้นไปแล้วนะครับมาเป็น 2.14 นะครับพยายามยกโลขึ้นไปฮะสั้นๆแบบนี้นะครับไปได้ 2.26 แล้วก็ มาปิดที่ 2.22 ก็ถ้าทรงแบบนี้นะครับค่อยๆกระดึบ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 ไปเรื่อยๆนะครับก็มีโอกาสที่จะ มาทดสอบตรงนี้ 2.28 มันตื้อๆหน่อยไปยากอยู่แถวนี้ฮะ นะครับถ้าทะลุผ่านได้สวยนะครับผมขออนุญาตตีตรงนี้เลยนะครับเพราะรู้สึกตรงนี้มันตื้อมากเลยครับไปยากนะครับถ้าทะลุได้แจ่มเลยนะครับสำหรับ VPO ถัดไปครับ ICN นี่ก็ที่เมาส์ไปฮะ แรงไปไหม <laughs> นะครับเห็นตอนเช้าฮะเห็นแถวแถว 6.9 มั้งตอนที่มันเบรกอันนี้มาฮะ ปึ๊บหลังจากนั้นก็ไม่ได้เข้าแหละดูไปนะครับดูตัวอื่นด้วยไงไปเอาบ่ายก็เล่นต่อครับปังปังปัง ไปทีเดียวครับโอ้โหมาปิด 8.3 จะตียังไงล่ะทีเนี้ย ยาวแบบเนี้ย <laughs> ก็ต้องไปดู5นาทีฮะหาเหลี่ยมหาจังหวะนะครับ ก็มีพักแถวแถวนี้เอาผมตีให้ นะครับมีพักนิดนึงบริเวณนี้นะครับหรือลงมาอีกทีก็แนว แถว 7.65 เพราะว่าเอาจริง time frame 60 นี่ EMA วิ่งตามยังไม่ทันเลยนะครับก็ แถวแถวโซนนี้หรือลงมาก็ 7.1 นะครับสวยงามครับ ICN ฮะ ไปแบบว่าป๊าด RPC ล่ะ RPC ก็ วันนี้โอ้ไปสวยๆเหมือนกันนะครับเปิดเกมมาก็ยิงเลยครับต่อเนื่องครับมาปิดที่ 1.89 เป้าเดิมเขา 1.96 นะครับของเดิมเนี่ยครับเคยขึ้นมาแล้วครับพยายามทำแล้วก็ร่วงพยายามถึงแล้วก็ร่วงอันนี้ร่วงแล้วเด้งขึ้นแล้วก็ร่วงลึกกว่าเดิมนะครับแต่ก็กลับมาเนี่ยฮะกลับมารันเวย์แล้วก็ยกโลยกไฮขึ้นสวยงามนะครับมาพักบริเวณนี้ก็ได้นะ 1.84 ขอให้พักแค่นี้ฮะแล้วยกกลับ จะดีงามมากนะครับ ก็ระมัดระวังด้วยเพราะว่า ถ้าเขาลงมาย่อมาพักเนี่ยเขาลึกได้ถึงฐานเหมือนกัน เห็นไหมฮะลึกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องลุ้นตอนลงด้วยนะครับดูจังหวะดีๆนะครับอย่าให้กำไรที่สร้างมาหายหมดนะ แต่ก็ไม่แน่นะรอบนี้วอลุ่มก็มาอุ้ยนี่ก็มาเยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับ MACD ช่วยนะครับสวยงามนะสำหรับ RPC นะครับ ทุกตัวนะครับวิ่งดียังไงต้องมีจุด stop วางไว้ตลอดนะครับ เผื่อผิดพลาดทางเทคนิคมันลงมาโดยไม่คาดคิดก็จะได้ stop ทันนะครับ EE นะครับ EE นี่วันนี้แรงดีครับไปถึง 1.73 1.73 แล้วเอ้าแทงสุดท้ายมาปิดแดงนะครับ 1.71 ก็ยังพอไหวนะฮะพยายามจะขึ้นไปอยู่แต่ยังไม่ไหวฮะ ก็ลุ้นต่อนะครับว่า EE เขาจะ ทะลุขึ้นไปได้ไหมผมว่าโซนแนวรับเขาจะอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ เอาวางไว้ 1.68 นะครับ ก็ลุ้นต่อไปฮะเนี่ย ท่านทำอะไรไว้ 1.76 ไปจั่วไว้ฮะแล้วก็ทิ้งลงมานะครับหวังว่ารอบนี้จะไปเนาะไปสัมผัสสักหน่อยแล้วก็ทะลุไปเลยสวยๆ นะครับ ถัดไปครับ SKN นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ <laughs> เนี่ยครับอยู่ในรันเวย์เลยเนี่ยรันเวย์แล้วก็ไปฮะพยายามทะลุ 7.95 แต่ยังไม่ผ่านว่ะ ได้ 8.15 แล้วก็ลงมาฮะลึกอยู่ แล้วก็ไม่จบนะครับไปต่อนะครับไปแตะยังไม่ผ่านว่ะ อีกสักรอบนะครับก็ลุ้นต่อนะครับแต่ถามว่าโอกาสลงมาได้ไหมได้ครับเพราะว่าเนี่ยเขาขึ้นสุดลงสุดเพราะฉะนั้นการชนไม่ผ่านอีกทีอาจจะขอมาตั้งหลักดีๆแล้วงัดขึ้นก็ได้นะครับ 7.4 7.25 แล้วก็ยิงอีกทีหนึ่งก็ได้สำหรับ SKN นะครับ MACD สนับสนุนให้ไปต่อถัดไป IRCP ที่สุดยอดมากนะครับยังโอเคอยู่ฮะ สวยงามครับขึ้นมาแบบ step นี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับขอลบเส้นเดิมก่อนฮะไม่ต้องโฟกัสละนะครับเขาขึ้นมาเรียบร้อยละนะฮะ เห็นไหม ขึ้นมาแล้วโซนนี้ผ่านแล้วนะครับมาถึงโซนนี้แล้วครับ ยกไปเลยครับยกไปเลยครับพี่ไฮนี้เลยครับพี่ถึงไหมครับพี่ถึงแล้วครับพี่ <laughs> โอ้ สุดยอดว่ะ อ่ะถึงแล้วไงต่อ <laughs> ไม่รู้ พรุ่งนี้ฮะถ้าแบบว่าคึกมากฮะทะลุ 2.16 ไปเลย นะครับทะลุ 2.16 ไปเลยหรือไม่งั้นก็ย่อมาพักก็บริเวณ 2.04 หรือลงมาได้ ถึง 1.98 หรือ 2 บาทก็ได้นะครับเนี่ยฮะจะลงมาลึกถึงนี่ก็ได้นะ 89 ก็ได้นะครับเนี่ยฮะจังหวะเขาขึ้นแล้วลงก็ลงสุดเหมือนกัน ก็ติดตามต่อสำหรับ IRCP ทรงนี้ไม่มีเสียว IIG รู้สึก IIG นี่ยังไม่อ๋อ IIG มีเคยดูอยู่โอ้ นี่ก็เคยขึ้นไปฮะเต็มที่ครับ เคยขึ้นไปเต็มที่เท่าไหร่ 32.75 ไม่ผ่านฮะอีกทีไม่ไหวอะถอยมา วันนี้เลยถอยมาฮะแล้วยกกลับ แล้วไปเหมือนดีดตัวไงไม่รู้เลยเนาะเนี่ยครับแต่จริงๆเราหลุดสต็อปตรงนี้เนาะ ก็ต้องหนีก่อนว่ะนะฮะโอ้นะครับเขายกกลับสู้ไหมสู้ก็ลุยต่อนะครับและก็ตอนจบโหไม่ทำให้ผิดหวังฮะ ไปทะลุไฮเดิม 32.75 ปิดที่ 33 ปิดเต็มแท่งลุ้นเปิดแก็บไปต่อ ไอ้ยะ ดูสิครับว่าพรุ่งนี้เปิดแก็บแล้วจะทำท่าอะไรต่อนะครับ ก็น่าจะโหแต่ volume ก็ไม่ได้ peak เท่านี้ว่ะ ก็เดี๋ยวติดตามต่อนะครับว่าพรุ่งนี้จะเปิดมาแบบเปิดกระโดดขึ้นไหมนะครับหรือว่า เรียบๆเคียงๆแต่บางตัวจริงๆนะเต็มแท่งบางครั้งตอนเช้าเขาก็ไม่เล่นนะเขาก็ ทิ้งลงมาก่อนนะครับก็พรุ่งนี้เช้าต้องลองดูตอน pre-open ก็ได้ฮะว่าเขาจะแบบเปิดกระโดดไปหรือเปล่า ถัดไปครับ KISS กลับมาสวยแล้วนะครับ สวยสังหารไหมสวยสังหารไหม นะครับ ของเดิมเนี่ยครับหล่นตุบโซนนี้ เรียกว่ากลับขึ้นมาเนี่ยใกล้เคียงแล้วนะครับกลับขึ้นมาโซนบนใหญ่ๆเนี่ยฮะ นะครับพยายามกระดึบอยู่ ผ่านด่าน 12.3 แล้ว มา 12.8 ยังไม่สนิทดีนะครับเพิ่งทะลุขึ้นมานะครับยืนมั่นๆนะครับหรือบางทีเขาอาจจะลงมาพักบริเวณนี้ก็ได้ฮะ 12.3 แล้วก็ 12.2 แล้วก็เด้งขึ้นแล้วก็ทดสอบอีกทีก็ได้เช่นกันนะครับเนี่ยเป็นเส้นโลของไฮเดิมครับ เดี๋ยวเราก็ follow up กันอีกทีนะครับว่าจะวิ่งไปถึงไหนตอนนี้ตื้อๆอยู่ 12.8 นะครับสำหรับคริส ตัวถัดไปครับ WGE ครับ ไซด์เวย์นะครับโอ้โหมีทิ้งแบบนี้น่ากลัวมากนะแล้วก็ยกกลับนะครับยืนได้แล้วไปเลยฮะ เมื่อวานนี้ครับตอนบ่าย 3ไปปุ๊บเช้านี้สืบสารสารต่อนะครับเอ๊ะ 2.2 ท่านได้แต่ใดมา ไฮเดิมป่ะครับ อุ้ย จริงๆไฮเดิมมันข้างบนนี้เนาะนะครับข้างบนนี้อ๋อโซนตรงนี้นี่เอง ผมขออนุญาตตีไฮใหม่ที่เขาวางไว้ตรงนี้ นะครับอุ้ยกดผิด เอาใหม่ 2.24 นะครับ 2.24 ก็เทียบกับยอดพวกนี้นะครับ 2.24 ยังไม่ผ่านนี้โห EMA 5พักไม่อยู่ครับ ทิ้งลงมาฮะตอนบ่ายทิ้งมา3แท่งโอ้ลึกอยู่เหมือนกันนะครับอาจจะลงมาได้ถึง 2.04 นะครับ อาจจะลงได้ 2.04 หรือแนวนี้ เลือกเอาผมว่าตรงนี้สวยนะถ้าลงมาพักนะครับ ขยับปรับเนี่ยฮะถ้าลงตรงนี้แล้วเด้งกลับ เนาะ โอเคฮะก็ลุ้นต่อได้ครับ MACD ยังไม่ได้ขี้เหร่นะครับหวังว่าตรงนี้เด้งกลับหรือถ้าลึกจริงๆฮะเอาแค่ไส้มาแต่ 2.04 แล้วเด้งกลับก็ได้นะเอาแบบเนี้ย เด้งขึ้นไปนะครับก็ยังลุ้นได้อยู่สำหรับ WGE นะทรงตรงนี้ยังไม่ได้เสียนะครับดูสิเห็นไหม ต่อไป SHR SHR นะครับ sideway อยู่นะครับ ปึ๊บขึ้นมาแล้วพัก สวยครับเนี่ยครับถ้าประมาณอย่างนี้ครับกลับขึ้นมาเนี่ยแบบเนี้ยนะครับยกขึ้นไปไม่ผ่านครับ 3.7 ยังแข็งแรงอยู่ไปได้สุดที่เท่าไหร่ครับผมขอขยับเลยเอาขอไฮปัจจุบันนะครับ 3.74 นะครับไม่ผ่านแล้วลงมาพักก็แนวนี้ยังได้อยู่นะฮะ แนวแถวนี้ครับ 3.58 หรือลงมาได้ 3.54 นะครับช่วยงัดกลับขึ้นไปด้วยนะครับสำหรับ SHR นะครับ อีกตัวหนึ่งมาดู NSL แซนด์วิชใช่ไหมแซนด์วิชถึงไหนแล้วอะ แซนด์วิชโอ้โห ไม่ได้ดูตั้งนานเนี่ยครับ ป๊าดตั้งแต่ 25.8 ครับแซนด์วิชก็ลดราคาทันทีเลยฮะ ลดราคาลงมาเรื่อยๆเลยฮะเนี่ยฮะ จังหวะ ยังโดนกดอยู่นะแต่ ประเด็นตรงนี้ก็น่าสนใจครับก็สามารถพัก นะครับเอาโลมาต่ำที่ 19.4 นะครับ แต่ยังไม่ confirm นะครับการขึ้นมาตรงนี้ก็จริงฮะ โหต้องแบบว่าเหนือ 21 บาทให้ได้เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยไม่แน่ใจยังไม่แน่ใจว่าเด้งแล้วจะลงต่อไหมนะครับเด้งแล้วลงตรงต่อขนาดไหนฮะเด้งลงต่อหรือจะเด้งแล้ว เท่านี้ แล้วก็เด้งขึ้นอีกทีนึงเพื่อกลับตัวจริงนะครับถ้าแบบให้ชัดๆจริงๆนะครับควรจะแบบว่า ยืนเหนือ 21 บาทดีกว่า เนาะ แต่แนวโซนนี้ก็ใกล้เคียงเลยนะผมว่านะครับ มีปรับขยับเนี่ยครับเนี่ยตรงนี้มันก็ตื้อๆปึ๊บชน หวังว่าขึ้นมาให้ได้อะสวยๆอะ20.8 เนี่ยแถวเนี้ย21 บาท ขึ้นมาแบบเนี้ยครับ พักขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วไปเงี้ยโอเคหรือบางทีเขาอาจจะหมดแรงย่อมาพักบน EMA 15 แล้วก็ยกต่อก็ได้นะครับสำหรับ NSL เดี๋ยวติดตามต่อนะครับเพราะว่าลงมาต่อเนื่องมากเลยฮะ ตั้งแต่27สิงหานี่ก็โอ้โหไหลอย่างเดียวเลย นะครับ ไม่น่าจะมาถึงฐานเนาะ นะครับเอาแค่นี้พอเรายกกลับนะครับโอเคสำหรับ NSL ก็ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube iSalaryman ให้ด้วยนะครับแล้วก็ใครสนใจอยากสนับสนุนช่องก็สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับผมจะมีคอนเทนต์มอบให้นะครับขอบคุณครับ